สวัสดีครับผมช่างเก่งไอต้องจอนเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับงาน ล้างบริการล้างนะแต่ว่าตอนมาผมไม่ได้เช็คก่อน ตอนนี้ก็เจออากาศพอดี เราล้างเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้ว เจออาการพอดีก็มาแบ่งปันสำหรับคลิป การตรวจเช็ค error code นะครับสำหรับแอร์4ทิศทางนะ อันนี้เครื่องมาเดินรันได้สักแป๊บนึงครับแล้วมันก็ตัดแล้วก็ไฟกระพริบขึ้นนะครับอันดับแรกเลยเราก็ ต้องอยู่ในโหมดเช็คก่อนเปิดรีโมทกันมานะ ครับก็ดูที่คำว่า recheck นะครับกด2ครั้งนะครับจนขึ้นคำว่าเช็คเนาะโอเคแล้วกด ชั่วโมง1ที นะครับ เครื่องมันก็จะ ไฟกระพริบนะครับเช็คอาการนะครับ กระพริบ อันนี้ต้องสังเกตนะครับมันมีรูปแบบ A กับ B นะครับรูปแบบ A เนี่ยจะกระพริบ หยุด2วินาทีครึ่งนะครับแล้วก็กระพริบ เป็นจำนวนครั้งให้นับจำนวนครั้งนะครับส่วนอันเนี้ยของผมเนี่ยมันเป็นรูปแบบ B นะครับก็ไปที่คอยล์ร้อนเนาะ มันกระพริบ8ครั้งแล้วก็หยุด2วิแล้วก็ทิ้งช่วง3วิแล้วค่อยกระพริบ ลองนับดูนะครับ ก็จะได้8ครั้งเนาะส่วนอาการเนี้ย มันเป็นการตรวจเช็ค error code ง่ายๆนะครับสำหรับโหมดไฟกระพริบส่วนถ้าเป็นรีโมท ที่มันมี รหัส error code เลยมันก็จะง่ายนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คอยล์ร้อนอันนี้ผมรีไว้แล้วล่ะ ผมเจอสาเหตุพอดีที่คอยล์ร้อนนะครับพอดีน่าจะหนูเข้าแล้วช็อตจนตายเนาะลูกค้าไม่ได้ใช้นานเขาบอกว่ามันเปิดแล้วมันไม่เย็น ก็ เจอ ตรงนี้ฟิวส์ไม่ขาดนะผมเช็คเรียบร้อยแล้วก็ไล่ไฟนะครับไล่สาย control รุ่นนี้มันจะจ่ายไฟมาเป็น ELV นะมันจ่ายไฟ2เส้นนะครับเป็นน่าจะเป็น12โวลต์นะครับผม อันนี้ไม่เก่งเรื่องระบบนะแต่ว่าน่าจะใช่เพราะว่ามันมาผ่าน magnetic 12โวลต์หรือ24โวลต์เนี่ยก่อนแล้วค่อยก็ไปเข้าแม็ก220นี่จะเป็นแม็ก สะพานก่อนชุดหนึ่งนะครับในแผงคอยล์ร้อนผมเช็คแล้วแหละไฟ control หน้าแม็กเนี่ยมันดูดแหละแต่มันดูดไม่สนิทนะครับมันดูดแล้วมันดูดไม่สนิทมันก็เลยดังเอิร์ธนะครับ ก็ น่าจะเป็นอาการนี้นะครับก็คือ magnetic เสียนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ทดสอบกันใหม่นะครับผมโอเคครับผมช่างเก่งก็ ฝากความรู้และเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันเพื่อนช่างแล้วก็ ผู้ ที่ต้องการตรวจสอบหา error code นะครับช่างเก่งก็ไม่ได้เก่งเนาะก็ตรวจสอบจากอาการแล้วก็เปิดจากคู่มือเดี๋ยวก็ส่งให้ดูในท้ายๆคลิปนะครับว่าวิธีเข้าไปตรวจเช็ค จาก Application ก็ได้นะครับว่าโหมดการ ตรวจเช็ค error code เป็นแบบไหนนะครับก็มี 2-3 แบบช่างเก่งก็ฝากไว้แล้วครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่างเก่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। ज़माने को अपना।